สวัสดีค่ะ น้องการจากเพจที่ดินมั่นคงนะคะ วันนี้การจะพาไปชมที่ดินสวยขนาดสี่ไร่ บรรยากาศส่วนตัวจะทำโคกหนองนา หรือบ้านสวนใกล้ชิดธรรมชาติก็เหมาะมากค่ะ ที่ดินแปลงนี้ชื่อแปลงจันเพนอยู่ที่ตำบลหนองหญ้าไซ อำเภอหนองหญ้าไซ จังหวัดสุพรรณบุรี มีเนื้อที่ขนาดสี่ไร่ รูปแปลงทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า อยู่ใกล้ถนนลาดยางแค่ สามร้อย เมตร ทางเข้าแปลงเป็นถนนสาธารณะโรยด้วยหินคลุกแน่นๆเลยค่ะ แปลงนี้สามารถผ่อนได้นะคะ อยู่ที่งวดละ สองหมื่นหกพัน ทั้งหมด เก้าสิบเก้า งวด ฟรีดาวน์ ผ่อนตรงกับบริษัท ไม่ต้องมีคนค้ำ ไม่เช็คเครดิตบูโร อาชีพอะไรก็ผ่อนได้ ทำสัญญาจ่ายงวดแรกเสร็จ เข้าใช้ประโยชน์พื้นที่ได้เลยนะคะ จะปลูกบ้าน ปลูกต้นไม้ ล้อมรั้ว ได้เลยค่ะ หรือลูกค้าท่านใดอยากซื้อสด เราก็มีราคาพิเศษให้ค่ะ ราคาไร่ละ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ไฟฟ้าประปาทางโครงการขยายเขตให้ฟรี แถมฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ด้วยค่ะ ใครที่กำลังมองหาที่ดินขนาดกำลังพอดี บรรยากาศส่วนตัว ไว้ทำบ้านสวน ทำโคกหนองนา ไว้อยู่ตอนเกษียณ หรือซื้อไว้เป็นมรดกลูกหลาน แปลงนี้ก็เหมาะมากๆค่ะ ที่ดินของเราถึงจะเป็นบรรยากาศส่วนตัว แต่ก็อยู่ในแหล่งชุมชนนะคะ อยู่ใกล้ร้านค้าในชุมชนเพียง แปดร้อย เมตร มีหลายร้านเลยค่ะ อยู่ใกล้วัดบัลลังก์แค่ หนึ่ง กิโล บริเวณรอบๆวัดก็จะมีร้านค้า ร้านกาแฟสด อู่ซ่อมรถด้วยค่ะ อยู่ใกล้การไฟฟ้าแค่ สี่ กิโล อยู่ใกล้ตลาดหนองหญ้าไซแค่ หก กิโล ตรงนั้นจะมีปั๊มปตท.ในปั๊มจะมีร้านอาหาร ร้านสะดวกซักด้วยค่ะ มีสถานีตำรวจ ที่ว่าการอำเภอ ธนาคารออมสิน ธนาคารธกส โรงพยาบาล เซเว่น ซีเจ โลตัส ร้านขายเนื้อสัตว์ราคาถูกไทยฟู้ด ไปรษณีย์ เคอรี่ และทุกวันพุธกับวันอาทิตย์ จะมีตลาดนัดใหญ่ให้มาจับจ่ายใช้สอยกันค่ะ สำหรับการเดินทางนะคะ ถ้ามาจากหนองหญ้าไซ ขับตรงมาเรื่อยๆบนทางหลวงหมายเลข สามสามหกห้า หนองหญ้าไซ สามชุก จะเห็นการไฟฟ้าอยู่ฝั่งขวามือ แสดงว่าใกล้ถึงแล้วนะคะ ขับตรงต่อมาอีกประมาณ สาม กิโล จะเจอซอยขวามือติดกับวัดบัลลังก์ เลี้ยวเข้าซอยนี้เลยค่ะ ขับตรงมาประมาณ เจ็ดร้อย เมตร จะเจอทางเข้าที่ดินเป็นถนนหินคลุกค่ะ ขับตรงไป สามร้อย เมตร ก็ถึงที่ดินแล้วค่ะ ตอนนี้ในที่ดินยังมีอ้อยอยู่นะคะ แต่ว่าหลังจากเดือนกุมภาทางบริษัทจะเข้ามาทำการเคลียร์พื้นที่ตัดอ้อยให้ค่ะ แต่ถ้าถึงเดือนกุมภาแล้ว ที่ดินแปลงนี้ยังไม่ได้ขายในราคาที่การแจ้งไปเบื้องต้น ทางบริษัทจะเข้ามาทำการล้อมรั้ว ทำประตูเปิดปิด ขุดสระ ถมที่ พัฒนาต่อเป็นโคกหนองนาค่ะ ราคาขายหลังจากการพัฒนาจะสูงขึ้นกว่านี้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่มองเห็นโอกาส การอยากให้รีบตัดสินใจ ก่อนที่ที่ดินแปลงนี้จะตกไปอยู่ในมือคนอื่นค่ะ ติดต่อการได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก หก หนึ่ง สี่ หก สี่ เบอร์นี้แอดไลน์ได้ด้วยนะคะ และก็เพจ Facebook ที่ดินมั่นคงค่ะ ท่านใดที่มาชมแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้การขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ